สวัสดีครับ วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆ ในการดูว่าเราสั่งซื้อ iPhone iPad Apple Watch หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple ไปเมื่อไหร่ และยังสามารถเช็ควันหมดอายุการรับประกันได้ง่ายๆ แตะ สาม ทีก็เช็คข้อมูลได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Apple Store แอปนี้เป็นของ Apple เอง แจกให้ใช้งานฟรี ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา การทำงานของแอปนี้จะทำงานร่วมกับบัญชี Apple ไอ ดี ของเราโดยอัตโนมัติ จากหน้าจอนี้แค่แตะ สาม ที เราก็สามารถเช็ควันที่สั่งซื้อ และวันที่หมดประกันของอุปกรณ์แต่ละชิ้น ที่เราสั่งซื้อผ่าน Apple Store แบบออนไลน์ได้ทันที วิธีเช็คก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆแตะไอคอนโปรไฟล์ของเราด้านบน ในหน้าจอบัญชีที่แสดงขึ้นมา แตะอุปกรณ์ รายการอุปกรณ์ทั้งหมดของเราที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันจะแสดงขึ้นมา ในรายการทั้งหมดนี้ รายการไหนที่เราสั่งซื้อออนไลน์กับ Apple Store เมื่อแตะเลือก ในหน้าจอรายละเอียดอุปกรณ์ที่แสดงขึ้นมา จะแสดงข้อมูลวันที่สั่งซื้อขึ้นมาให้เราตรวจสอบได้เลยครับ พร้อมกันนั้นด้านล่างจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการรับประกัน และวันหมดอายุให้ทราบอีกด้วย ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เพื่อนๆก็สามารถเช็ควันที่สั่งซื้อและวันหมดประกันได้ง่ายๆ แตะ สาม ทีเห็นข้อมูลทันที แต่ถ้าเปิดขึ้นมาตรงข้อมูลการรับประกันมีข้อความว่าขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับตามด้วยชื่ออุปกรณ์ของเรา ด้านล่างมีข้อความบริการช่วยเหลือของ Apple แสดงว่าอุปกรณ์นั้นๆของเราหมดอายุการรับประกันไปแล้วนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบกันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ